กรุพระเครื่อง เมืองคนแกร่ง ศิลาแลงใหญ่ กล้วยไข่หวาน น้ำมันลานกระบือ เลื่องลือมรดกโลก ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้ารับฟังการสรุปองค์ความรู้ที่ได้รับจากการฝึกประสบการณ์ ก่อนแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งรองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ดิฉันนางสาวรัชดาทองสุข ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดนางเล่ว สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอ่างทอง ได้เข้ารับการพัฒนาฝึกประสบการณ์ การบริหารงานภายในเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษากำแพงเพชรเขต1ใน 10 กลุ่มงาน ดังต่อไปนี้ กลุ่มอำนวยการ กลุ่มนโยบายและแผน กลุ่มส่งเสริมการศึกษาทางไกลเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร กลุ่มบริหารงานการเงินและสินทรัพย์ กลุ่มบริหารงานบุคคล กลุ่มพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา กลุ่มนิเทศติดตามและประเมินผลการจัดการศึกษา กลุ่มส่งเสริมการจัดการศึกษา หน่วยตรวจสอบภายใน กลุ่มกฎหมายและคดี นอกจากนี้ยังได้เข้ารับการศึกษาดูงาน แลกเปลี่ยนเรียนรู้ สถานที่สำคัญในจังหวัดกำแพงเพชร ดังนี้ แหล่งเรียนรู้น้ำพุร้อนพระร่วง แหล่งเรียนรู้หลังบ้านคาเฟ่ วัดอรัญญิกาวาส วัดอมฤต วัดป่าชัยรังสี วัดพระบรมธาตุนครชุม บ้านห้างรัชกาลที่ 5 อุทยานแห่งชาติคลองราน อุทยานประวัติศาสตร์กำแพงเพชร พิพิธภัณฑ์แห่งชาติกำแพงเพชร ศูนย์การเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียง ดาวล้อมเดือน โรงเรียนอนุบาลกำแพงเพชร โรงเรียนเทศบาล2วัดทุ่งสวน โรงเรียนทรัพย์สถิตวิทยาคาร โรงเรียนวัดคลองเรือ โรงงานเฉาก๊วยชากังราว และบริษัทอายิโนะโมโตะจำกัด จากการฝึกประสบการณ์ ศึกษาดูงาน และแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ได้เห็นถึงภารกิจบทบาทหน้าที่ และกระบวนการทำงานในแต่ละกลุ่มงาน ได้เห็นบริบท สภาพพื้นที่ ขนบธรรมเนียมประเพณี และวัฒนธรรม รวมถึงการประสานเครือข่ายต่างๆ ให้เข้ามามีส่วนร่วมในการพัฒนาคุณภาพการศึกษาของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษากำแพงเพชรเขต1จนสามารถสกัดออกมาเป็นโมเดล การพัฒนาตน พัฒนาคนและพัฒนางานที่มีชื่อว่า How to ลัดดาโมเดล ซึ่งประกอบด้วย L Learn คือการเรียนรู้สิ่งต่างๆ อย่างหลากหลาย A Analyze คือการวิเคราะห์ความรู้ที่ได้รับออกมาเป็นส่วนๆ D Design คือการนำความรู้ที่ได้รับมาออกแบบการทำงานของตน D Develop คือการพัฒนากระบวนการทำงานให้ดียิ่งขึ้น และ A Apply คือการนำวิธีการที่เป็นวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศมาประยุกต์ใช้กับงานอื่นๆ ซึ่งจากการฝึกประสบการณ์ในครั้งนี้ทำให้พบว่าในการบริหารงานให้มีประสิทธิภาพนั้น ไม่สามารถกระทำได้เพียงคนเดียว แต่ต้องอาศัยการทำงานเป็นทีม และความร่วมมือจากทุกภาคส่วน จึงจะทำให้การพัฒนาการศึกษาประสบความสำเร็จ ขอขอบพระคุณท่านสุพลจันตคาตผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากำแพงเพชรเขต1ท่านรองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ท่านผู้อำนวยการสถานศึกษา และบุคลากรทุกท่านที่ได้มอบโอกาสดีๆในวันนี้ค่ะ ขอขอบคุณค่ะ